เอาละครับ Welcome to Shandian ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมว่าคลิปที่แล้วก็น่าสนใจนะ ผมพูดถึงนักล่าค่าหัว อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเรื่องของดากอนด้วย ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้ครับ วันนี้เป็นตอนที่สองของซีรีส์กลุ่มโจรสลัดผมแดง ก็นะ ข้อมูลมันไม่ได้เยอะเว้ย หลายคนบอกรู้หมดแล้ว ครับ ผมทำให้กับคนที่เขาไม่รู้ไง ขอบคุณมากครับ โอเค วันนี้ผมขอพูดถึงยาซป ยาซปมีบทบาทเป็นพ่อของอุซป และเป็นหนึ่งในเสนาธิการของกลุ่มโจรสลัดผมแดง เปิดตัวครั้งแรกในมังงะเล่มที่หนึ่งตอนที่หนึ่งเลย ตอนนั้นเขาอายุ สามสิบห้า ปี เกิดวันที่สองสิงหาคมกรุ๊ปเลือดเอส บ้านเกิดอยู่ในทะเลอีสต์บลูหมู่บ้านไซรัป ส่วนสูง หก ฟุต จากที่เปิดเผยข้อมูลออกมา สี่ คนยาซปเตี้ยสุดครับ ถ้าเราดูในอนิเมะมันจะเป็นภาพติดตาที่เคยเห็นยาซปดวลปืนกับพันเอกของกองทัพเรือ ชื่ออะไรแล้ววะ daddy daddy สักอย่างนี่แหละ ก็เป็นฉากซึ้งๆอีกฉากหนึ่งที่ทางอนิเมะเขาเสริมมาครับ แต่ในมังงะไม่มีนะ การปรากฏตัวครั้งล่าสุดของยาซปใน mini story ภาพหน้าปกจากตอนที่ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ในเล่มที่ แปดสิบสาม ยาซปดูแมนขึ้นจมเลยนะ ดูมีกล้ามเนื้อขึ้นถ้าเทียบกับตอนแรกๆ ยาซปได้อ่านหนังสือพิมพ์ด้วยสีหน้าที่มีความสุข ก็เป็นข่าวการโค่นโดฟามิงโกของกลุ่มหมวกฟางในหน้าที่ของความเป็นพ่อ ยาซปสอบตกมาก เขาเดินทางกับแชงคูสในตอนที่อุซปยังไม่เกิดเลย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เฝ้ามองความสำเร็จของอุซปอยู่ไกลๆนะ ในวันพีซเล่มที่ห้าตอนที่สี่สิบเอ็ด เป็นตอนที่ผมสงสารอุซปมากเลย เขาพยายามโกหกแม่ของเขาว่าเรือโจรสลัดมาแล้ว พ่อต้องกลับมารับเราไปอยู่ด้วยแน่ เขาพยายามทำทุกอย่างให้อาการป่วยของแม่ดีขึ้น แต่มันก็สายเกินไปแล้วครับอาการของแม่อุซปโคม่าเกินจะเยียวยาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ภูมิใจในความกล้าหาญของยาซปนะ ปัจจุบันยาซปอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เขาเป็นพลแม่นปืนของกลุ่มมีฉายาว่านายพราน อาวุธที่ใช้คือปืนคาบศิลา ที่มีต้นแบบมาจากปืนจริง ที่มีบทบาทในช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า ครับ ก็เป็นอาวุธที่ใช้เจาะเกราะในสมัยนั้น ยาซปมีความแม่นที่โดดเด่นมากแชงคูสได้ยินชื่อเสียงของยาซป จึงพายเรือเล็กเพื่อไปชวนยาซปไปเป็นโจรสลัดด้วยกัน ความแม่นของยาซป แม่นจนสามารถเล็งยิงหนวดมดจากระยะไกลได้ ไกลที่ว่านี้คือ หนึ่งร้อย ฟุตนะ คือยิงโดนแค่หนวด แต่ส่วนอื่นของมดไม่ได้รับความเสียหายเลย ว้าว ผมว่าในอนาคตคงได้วัดความแม่นกันแน่กับวานออก้า ผลแม่นปืนของกลุ่มหนวดดำ ออก้ามันก็แม่นนะเว้ย ถ้าเรายังจำกันได้นะ แต่ก็นะผมยืนหนึ่งข้างยาซบว่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ วันที่อุซปได้เจอกับยาซบ วันนั้นทั้งคู่คงมีเรื่องที่ต้องคุยกันมากเลยแหละ และผมคิดว่าคงเป็นอีกหนึ่งตอนที่น่าจะทำออกมาได้ดี และซึ้งจนน้ำตาแตกได้เลยครับ ทั้งยาซบและลักกี้ลูเคยโผล่ในเรื่องสั้นต้นฉบับก่อนจะเป็นวันพีซด้วยนะ โรแมนดาว เป็นหนึ่งเรื่องสั้นของอาจารย์โอดะก่อนจะเขียนวันพีซตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารโชเนงจัมฉบับที่ สี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ ภายหลังก็ได้รวมเรื่องสั้นทั้งหมดอยู่ในหนังสือเล่มเดียว นั่นคือวันเต็ด หนังสือเล่มนี้สนุกนะ มีเรื่อง monster ด้วย เป็นเรื่องสั้นที่พูดถึงยอดซามูไรริวมะที่มีบทบาทในโลกวันพีซครับ โอเค ข้อมูลมาจากทั้งในมังงะ One Piece Viewer Card ฉบับที่หนึ่ง เรื่องสั้นโรแมนดาวและ เอส บี เอส มุมตอบคำถามครับ พรุ่งนี้ซีรีส์เจ็ดเทพ ให้ลองทายดูว่าผมจะพูดถึงใคร งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ บาย